เดี๋ยวจอยไม่แต่ให้บีเอาแม่บีบีบีเอาแม่ บี
<laughs> ยัง มันหยุ่มตอดเอาอีกเด้อนะบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้สิพากันไปเอามีมเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่มื้อนั้นปีใหม่เห็นกับครูจอยแหละปีใหม่สิชวนบ๊อบบี้ไปเอาไปกับน้องนิ้วนำน้องผู้เขานำแล้วก็บ๊อบบี้นำ
สบายดีพี่น้อง
กูจอยกลับไป
ครูจอยก็ไปนำกัน
สบายดีพี่น้อง
สิไปเอามีม
ใครเนี่ยฮะ สวัสดีพี่น้องพี่ตูนนิ่มน้องพี่น้องมันตอด
บอกมันต่อใช้ FC บอกว่าอยากฟังน้องนิวของเพลงอยากเป็นลูกเคย
ไอ้กองงงแกงงงงงงงเธอ
เอาเพลงลูกเคยในที่อยากเป็นลูกเคยในที่น้องนิว
เอาลงมา
เป็นหนึ่งคนพ่อแม่แต่ เป็น
เอวหาเอวหาเอวนะ
เขาแกหน้าขอ
เอาเดี๋ยวมึงกองเดี๋ยวมึงกอง
จะได้ฉีดบอบอยเนาะเขาเปียงน้องหมาเปิดไปไอ้แน่
ปาทุ
พูดพูดพูด
โอ้เก่งอันนี้ปะ
ไป
ไปว่าบีกูจอยย่าง
เห็นอยู่บ่น้ำฮะ
ป้าจริง
ไปยัง
ไป
ยุกมันยังลายอ่ะ
ย่างไปข้างหน้าเลย เดี๋ยวก็หอดได้อีกแป๊บหนึ่งไกลๆเองไกลๆกันกับเที่ยง
เอามา
ห้างน้องนิวลมห้างมิมอยู่ในกอนเอาใหม่
เอา
บ่น้องนะว่า
ยัง
น้ำหวยลายเพราะน้ำมันขึ้น
มันโดด
แมน
โอ้ ผู้เขาคือสิบยาไปที่นั่นนะเนาะ
ระวังเหยียบน้ำน้ำมันลาย
น้ำมันนี้มันแห้งเจ็บน้ำสะเกาะ
มาป้าวันเดียวได้สักไหนวะ
เดี๋ยวเราย่างลงมาเบิ่งห้างมิมของเฮาก่อน
แล้วนี่ไปใส่เลย
อันนี้มิมย่างอยู่บนเก่า เพราะน้ำมันหลายตอนปีใหม่มาหาหน่อใหม่ก็คู่จอยน้ำบ่หลายปานใดแต่ว่าตอนนี้น้ำมันหลายแล้ว
ใช้ทางนี้
หนักมันขึ้นหอดแล้วเนาะ
อยู่เทิงบ๊อบอยู่เทิง
มาเหมือนที่เป็นเห็น
อันนี้ห้างมิมอยู่เบื้องเทิงพุ่นเด้อ
อันนี้บ่มันอยู่ไหนอีกนั่น
มันอยู่อันนี้มันอยู่ในก็บ่ในปานใด
ในก็บ่ในเป็นในกับแปนอยู่นะ
กับแปนอยู่
เบิ้งที่ร่องตัวแต่
ฮะชุ บ่พระบ่
ลองต่อยแตนมันหาแตนมันหนีเด้อบ่แต่ว่า
เบิ่งซองมึงติแตน
นี่มานะ
มิมอยู่เบื้องเทิงหั่นเด้
โอ้เออนะเฮ้ย
แม่นแต่แม่มันลาย
อยู่เบื้องเทิงผู้พ่อพี่น้อง
แม่มันลายลูกมันธรรมดา มันหาคือบ่หัน ยิงจับกัน
ย่านห่างคือตอนอยู่บ้านบ่จักเนาะ
มีแก๊สจะบอก
แม่นบ่ครูจอย
คือคันนะ
ยุ่งคุณไรค่ะ
ยุ่งหลายระวังเด้อสองคนเด้อ
เดี๋ยวไม่ลูก
เดี๋ยวจอยเอาจังไหนแต่บ้านนี้
สองคนระวังยุ่งเด้อสองคนไอ้น้องนี่เด้อ
โอ้ย ใช้โทรศัพท์แม่เอาโทรศัพท์
ยุ่งหลาย
ไปนั่งพี่อยู่แจ้งของเขาไปอยู่แจ้ง
ไปพาน้องไปนั่งอยู่หม่องแจ้งๆไปมันจังสิบ่มียุงหลายไป
ไป นั่งพี่ลูกเออนั่งมามันเจ็บ
ไปนั่งน้ำอายเพิ่นไปละหมองมันแจ้งๆ
พี่แม่เอาไปตองพี่
เอาใบใหม่เด้อพี่เด้อ
พี่เอานี่
อย่าหมุนไปที่ลูก <laughs> หมุนไปที่นี่
หมุนวะ นี่เอาใบตองกรุงนี่
ไม่ต้องกวง
ใบตองกวงแต่ข้าวตะกี้เนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
ไปมุกอย่างมุกเนาะ
เอาใบมุกปลานั่นนี่พ่อแม่พี่น้องแถวหน้า
แซ่บบ่พี่
มุกปลามุกหน่อไม้ใบตองกวง
แซ่บบ่ล่ะ ไอ้พี่
แซ่บยุ่งลายอันนี้
เออแหละ
เอาลูกเสือแค่ยาวพี่ดูเอา
น้อยนอนใหญ่ละพวกเจ้าละอยู่บ่
หมดท่านในกอทันปีเนาะ
ตอนทำมาสุดก่อนมีอันนี้มีหางแตนกับโบแล้วก็
นี่ทางแตนจะได้ว่าในกอ
น้ำลายเพียงหัวเข่า
เป็นทำไมกระลังนะคะ เป็นใหม่กระลัง
อินดี้กับลงมาเฮ้ย เดี๋ยวบอบบี้เพิ่นกำลังทางสิขึ้นไปเอามิม
ปีใหม่ตัวเขาบอกว่ามันเนาะมันจะนะ
มันอยู่อันนี้เบื้องน้ำ
ไม่เอียง
อินดี้ลอยไปได้เฮ้ยทางนะ ตัวนี้เป็นไม้ข้างกอที่ปีใหม่เอามากอหางแตนบางมือก่อนมากอกับบอบบี้สองคน
เอาบ่ใหม่
ดักเอียง บ่นะ
หนึ่งสองสาม
ดักหน่อยไหมอ่ะ
<laughs> ยุ่งอยู่ป่ามันยุ่งหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องนุ่งเสือละนุ่งเสือคือเก่า ยุ่งมันหลายยุ่งมันหลาย ยุ่งหลายแล้วนิ้ว
เราได้นับอีก
อยากเตอเพื่อสิได้กินเมียมหั้นแหละ ตอนนี้ครู่จอยเพิ่นกะมาบ๊อบตบยุงให้เนี่ย มาตัดใหม่อยู่นี่
ตีในนิ้วตีในนิ้ว
ต้นอีหยังนี่ครู่จอย
เต็ม
ต้นบีด
ดิงกองดิงกอง
ตัดเอาไม้บีดเนาะพี่น้องไปกาดขึ้นไปเอามิมอยากเติบเด้อ
อย่างนี้วะ
แก่นเสือมันก็
แก่นหันแน่
ถ้าบีเพราะว่าต้นไม่ดู
ว่าต้นไม่ดูใบมันบ่ได้เป็นจังซี่
อันนี้ขอบ่จ้า
ใบยาคาอีก
ใบคล้ายๆหน่อยหนึ่ง
ไม่
เอาไปให้งัวกินบ่จักเนาะใบอันนี้เนาะ
เออก็บีดก็ให้งัวกินเลย
บ่ เอาใบมันไปให้งัวกิน
มันน่าน้ำท่วมหันดอกว่า
ใบบีด
เราบ่ปีนจ้า
คือมวยก็ปล่อยแล้ว
ฮะ
เอานิ้วใส่หมวก
ใส่
ใส่ มันทางกัน
ลมแล้ว
กันมันกัดหัวบ่
ข้างงา
ข้างงามมัน
ย่อเอาตีย่อโกกมันค่ะ กูสิดึงมาใส่ลูกเจ้า
เดี๋ยวนิ้ว
ดีแล้วน้องนิว
โอ๊ยลูกกูไม่ไกล
ออกเด้อไอ้จ้อย
ออกเลยจ้ะ
เดี๋ยวนิ้วเอ้ยขาว
ปั๊บ
นิ้วออก
เดี๋ยวไปนี่แม่ไม่ถึง
ตกเลยว่ะ
นี่ว่าดึงมาทางคุณนี่น้ำนิ้วขาว
อ่า
หมดเลย หมดดี
เออจะตัดแบบว่าให้มันมี
นี่ ตัวนี้มันได้
แล้วเขาว่าสิถ่วงกัน
แนวเหยียบขึ้นหั่นเด้
เราได้บ่ถ่วง
ถูกถึงตัดเฮ็ดเนี่ย
เอาออกเพิ่มเนี่ย
ว่าห้องหมุดนะเรียน
ตัดออก
อ
ออกแล้วสู
อก
ออกเด้อคนข้างหน้าเด้อ
ย่อออกย่อเอาบ่ห้ามอันนี้
ไม้ยาวเติบเพราะว่ามันห้างมีของเราก็สูงเติบ
มันซอยไปเลยย่างข้างหน้ามันซอยไปเลย
ปะน้องนิ้วน้องภูเขา
แม่ตัว
จะลงเลย
เออ ซอยมาก่อนจะง่าย มันจะพันมาแค่ออกก่อน
เอาไม้ขึ้นก่อนตอนนี้
ก็เคาะตอน ยังมาอยู่อ่ะเนาะ สุดมันก่อนไหนบ่
ส่วนก่อนหน่อยบ่ มีมันอันนี้บ่คือแตน
มันกินน่ะมันเบิดแต่ปะจ๊ะ
เวียนทางหางเลย
บ่ห่างดอก
ลองสู้กันดิก็จอยมันไป
บ่พันออกคุณ มันบ่ไปดอกสุไม่กัน
พี่ต้องเลยพอน้องไหนอยู่บ่
บ่ลงบ่ลง
มีปิงหลายอยู่
จับรถไปดึง
เดี๋ยวบ๊อบบี้เพิ่นสิขึ้นไปทางอันนั้นออกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เขาคือก็เกาะเขาคือจังสีนั่น
ขึ้น
ตอนเฮาขึ้นก็ขอกับแค้นใหม่ขึ้นจังซี่ได้เนาะ
ผักคนห้ามเพื่อก่อน
พักก่อนพักก่อนให้บ๊อบบี้เพิ่นขึ้นก่อน
โมมี่อีกเนาะ
เออเดี๋ยวเจ้าผู้เกาะจะสบายเลย
โมมี่อีกโมงนึงเลย ตัดใส่อีกตัวตัว
ตัด
ตัดใหม่ตัวใดมันอันนี้ข้าง
ไม่ไผ่ออกก่อนเอา
ไม้ไผ่นี่ออกก่อน ตัดงาไผ่ออกก่อน
ตัดเรื่องนั้นติเออทางมัน
นี่บ่
เออทางมัน ไม่ปีมันจะออกคำมันปี
มันสิบ่ขึ้นไปทางนี้บ่ได้
บ่เฮิม จะได้ก็บ่เฮิม
บ่หืมดอกมีแต่คนแหละมันสิหืมคันมันสิคันใหม่มันปีน
ตัด
ไม่บ่ปีน
เดี๋ยวจักหน่อยปีใหม่สิขึ้นไปถ่ายห้างมิมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าห้างมิมมันอยู่ข้างในมันเดียวจากข้างลุ่มบ่ค่อยเห็น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่มีปิงตัวละหันอยู่นี่ บ่มีไอ้น้องเบิ้งคือบ่จับไอ้ค่ะ แม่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 จะได้ไอ้ลูก
เอาขึ้นไปซอยแปลงอีกแล้ว
ขึ้นใช่ปะ
น้ำเลิกเติม
ขึ้นใช่มันขึ้นมาได้นี่จอย
มุ้ยไม่เห็นมึงเหยียบอยู่เนาะ
ดองจองอันนั้นนะบ่
เจ้าง่าไผ่ขึ้นนั่นแหละ
จับผ้าเอาก่อน
ดูเอาเดี๋ยวจอยถือเบิ่ง
จับงานนี่แหละก็จับงาเคาะ เออ
อุ้ยแต่
บ่ลงมาก็ได้ขึ้นไปง้ออีกงาเคาะก็ได้ให้ปีขึ้นแต่อันท่าแอลก็ได้
เออเดี๋ยวปีใหม่ขึ้นไปลำหลังขึ้นทาอยู่กกขอหันบ่
ก็เคาะมันก็เหนียวอยู่หรอกมึงนั่งถ่ายอยู่หั่นน่ะ
อู้ แม่แตนเฮ้ย
อยู่ไส
ใส่
ต้องใช้ไปเฮ็ดจุดเทิงอีกปีเด้
ใส่
เออ
อันเด้
แม่นบ่
เออ
บ่แม่น
ใส่
อันเด้แม่มันก็เจ็บพู
แม่นบ่
ใส่ใส่
อันเด้ ลำลำมามันมาใส่กูตายแล้ว
โอ้
ไส
ปี
ยอยู่ไกลๆพูมีไว้เคาะไกลๆพู
มันอยู่ไกลไกลจักอยู่บ่อนใดซ้ำปีใหม่บ่เห็นซ้ำ
เออหาพี่จอบเด้อ
หาพี่เชาะหยอกให้มันตูบน้ำ
<laughs> ลองเบิ่งเนาะคุณจ้ะเนาะให้น้ำบ่บีตูบก่อนจักบาท
มา
ค่อยๆทางหน่อยเด้อ
ไม่ใช่ค่ะ
เออทางสันเออ
ปีนะ ปีกิน
แม่ยมกินหัวหน้าหนูจักดิดิหัวหน้ามันเป็นตังอยู่เดี๋ยวมันสิยมกินได้เยอะ
ไม่ไหวตีเอามาตีอันนะฮะ
ถูบบ่
มาถูกมั้ง
เอาถูบมาถูบมา
มาขึ้นท้ายป่ะพี่
ถ่ายถ่าย
ก็มันจะสิก็ตัวนั้นที่ปีก็กลางหาไฟป้ามันยมกินหัวหน้านะบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบเอากูขึ้นแน่
บ่ ตีสิขึ้นมายังไง
นี่ก้อนนี่ก้อน
ห่วยกูก็อยากขึ้นแต่ว่า
ก็พี่นะเอ้ย
นี่ได้เลยนี่
บ่
เออ
ได้บ่ว่าเกิดจ่อย
ก็โดดนี่
ไปตกเอาอีกได้เดี๋ยวจ่อย
ปีมันยุ่มกินวะนะไม่ได้ มาขึ้นมา
บ่ได้นี่ก็เลยหัวหน้าบ๊อบจกเอาไปยังบ๊อบ
บ่พาเกิดจ่อยบ่พา
บ่พาบ๊อบบ่พา
โอ้
เดี๋ยวสิได้นะ
ยตานผู้ชมเลย
เอานิ้วถือ
เอามานั่นทัน ปี
เอาก่อนเด้
ถูกพานะ อุ้ยผ่าเฮ็ดจังไดถิ่มลงก่อนบ่ผ่า
เอามาสิค่ะ
บ่พาเอาให้ปีฮะ
เอาปี
จูดก็ไฟ
เอามาเกิดจ่อยเอา อย่าพาอย่าพาอย่าพา บ๊อบกูสิไปอยู่ไซแด่
ฮะ
อยู่หันแหละ
ปวดขาอย่าขึ้นไปหอดเถอะ
คือบ่ค้าก็คือนั่งหันที่นั่งอีว
กู
ขึ้นนั่งอยู่ไหน
อบฮะ นั่งอีวอบฮะ
นั่งกับกูจังไดปี
เอามายืนอยู่นี่กูสิขึ้นไปนั่งอยู่หันเอา
ไหน
มึงมายืนอยู่นี่
มันบ่ทันในนี่ปีมันสิกินบ่ได้
เออบ่บ่หรอก มึงมายืนอยู่นี่กูสิไปยืนอยู่หัน
กูสิจกกันเลยจะบ่ได้กิน
บ่พา
อย่าเผาจกแล้วบ๊อบมันหัวหน้ามันเนี่ยมันกินหัวหน้าเบิดมาจากเนาะ
มันบ่เบิดหรอก
คืนปีคืนปีละ
ไอ้พามันที่แหละสิขึ้นไปจังไหน
เอ้าเอาตีนกลางหันค่อยๆขึ้น มันกินบ่แล้ว คืนหัดกกเลย เปิดขากูได้กู
เดี๋ยวจะโทรศัพท์มาสิ
เอา
เดี๋ยวจะโทรศัพท์มา
เอาโอ้ขอใจเย็น
ปิดก่อน กล่องบ่โฟกัส
กูจูดได้แล้วนี่
โอเคอะ
เฮ็ดให้มันเป็นควัน
เฮ็ดให้มันเป็นควันก่อนบ่เป่าก่อนเป่าให้มันหมดก่อน <laughs> เป่าให้มันหมดก่อน เอาเป็นควันก่อน
โอ้ยควันตอแม่งฮีห่อไอ้นี่
กระจุกไปทั้งรุมไปที่วับ
นี่บ่
เออ
เอา
ก่อนมันขึ้นมาขึ้นทั้งมึงปล่อยมึงไปทั้งกองสิวับ
เอาปีเอา
โอ้ยยันเพิ่งต่อมีบ่ต่อติเนาะ
มีมันบ่ต่อหรอก
ไปเลยลูกไปไป
โอ้ยมันจกหัวกัน
ห่างโอ้ยห่าง
ห่างบ่วะ
เอ้าเฮ้ย โอ้ยฮะอังไอ้ย้อยผู้
ฮะก็ยังหัวหน้ามันแต่ว่า
หัวหน้ามันเป็นป่องอยู่
มันกินมึงยาได้มาเฮาอันนี้พืชมันนี่แหละ
เอ้าจกกันไปยังไงก็ยังมา
จอกเอาครับ
เจ้าเอาไปยังบอก
เอ้า
เจ้าเอาเบี้ยหัวหน้ามันก่อนเนี่ยกะ อันนี้อีก
เออขวดแม่มันออกว่า
เนี่ยกะป้าสีย่างมันอยู่หันเด้ออีหนะ
ขวดจังไงเออ
แม่มันได้แม่อ่อนมันได้มันหักอันนี้
มันบ่ตอดติเนาะ
โอ้โหต่อดอก ถูกกับว่าคนบ่เครียดยังสนเนาะ
ถูกก็โอ้ย
อันนี้หัวหน้ามันวัดเจ้าหัวหน้า
บ่มันยังหัวหน้ามันบ่ได้หนูมันก็ทั้งจอกินบ่เอารถนะ
กับไผ่กับอันนี้ที่กับไผ่กับใช้ท้องส่ง
กระไฟกับมัน เดี๋ยวปากตีภูเขา
บ่ตกหรอก
สิได้มือเดียว สิได้มือนี้แหละ
กูปวดแขนเลยกู
สิได้น้ำมิบมือนี้แหละ
เออบีอัดบ้านเนี่ยมาโดดบีเลย
ใช่
มาต่อดอกบ๊อบมาต่อบีโดด
เอาบ่
บีบอง
เออบีโดด
เอาใช่
โอ้
ตอดวะ
ต่อได้อเออจอย
บอก
ตอดวะ
โอ้ย
ต่อมันก็บ่เจ็บหรอกวะ
เออแต่มันก็เจ็บหรอก
ก็เจ็บเติบแล้วจนเอามือออก
เอาดี
บีโดดเจ้าละก็บีโดด
เว้ยจอยขึ้นมาเองติฮะ
ใช่ถูกมา
ๆกะเอาอยู่วะบ๊อบ เอาถูกห้องน้ำไปใส่
ถูกจังไงถูกกระถิ่มนะ
นี่ถูกขัดนะคะ ถูกมันใหม่เป็นไร
ปีกูหันติสิตาย
จากมึงจากกู
มึงเอ็งว่ามีหมองขาอับ
ยอบนั่นจนโจกว่าจับมันอย่าดิ
จับแล้ว
เนี่ยจนจับ
มันเจ็บ
จูดไม่ มันจูดมันก็เหมาะแต่จูดโต
บี้เอารถนะคอยบ้าน
มันแล้ว
บีเอาไหมปีมึง มึงสิกินเบอร์ใด
มันสิกินหัวหน้ามันได้เบิดก่อน
มีรถบอก
เดี๋ยวจอยไม่แต่ให้บีเอาไหมบีบีบีเอาไหม บี
หัวหน้ารถด่านะ
ยัง
อู้ ไหนเฮ็ดสูงปนสูงมันก็มากินกูมันก็สิว่าเด้อ
กูจะมึงได้เล่น
มันยุ่มตอดเอาอีกเด้อนะบ๊อบ
มันก็ต่อดอก
บ่ได้กินหรอก ไอ้จอยขึ้นมาเองสิ
โอ้ยบินเข้าคืนนะป่า
มันจะเอาขึ้นได้บ่ได้บ่บัดนี้
พี่ถ่ายไปถ่ายมา
คือบ่หนีเฮ้ย
ดูอ่อนมันสิวีจำยังดูอ่อนมันดูแม่มันจะวี
มันย่างแต่ดูอ่อนมันแหละ
วีเอาโดด วีเอาตัวเทิงหัวนะบอก
อู้
ได้บ่ได้บ่
นี่
ตัวนั้น
ใส่
แต่ก็วิหัวหน้ามันก่อน
ไผสิหารบีหัวหน้าผู้แม่
ไอ้หัวหน้ามันอยู่ทางอุ้ยแม่ละฮะ
บ่มีแม่จังไรผู้
เอา
เอาหัวหน้ามันบ่
หัวหน้าเดี๋ยวก็ป้าเฮ็ดต่อนะฮะมันมีขี้ยามันก็เฮ็ดต่อนะบ่
เออเนี่ยอันแม่มันอยู่ดุม
บ่แม่นตัวนั้นแม่นบ่เฮ็ดหยังกับแม่มันตัวนั้น
แม่มันอยู่ดุมตอนนั้นหัวหน้ามันอยู่เทิง
หัวหน้ามันดังอยู่เทิงหั่นเด้
ไผสิหารจับ
เออหั่นเด้วีโดด
วิโรด
เออ
ผู้มันอยู่อ่ะ
ยั่วกเอาโดดหน้า
ตัวเป็นโตนั่นแม่มันแม่อ่อนนะอันโต เนี่ยหัวหน้ามันกระทบปาดงามนะหันจะสร้างป้านเฮ็ดใหม่เฮามาเอาใหม่มานะ
ป้ามันเฮ็ดใหม่บ่
มันอยู่หังเฮ็ดมามันก็ไม่เฮือน
อันเด้พ่อแม่พี่น้อง มันห่างเลยออกมาวับลงไปยังวะ
เอาลงก่อนเจ้าฮะ
เจ้าลงก่อน
อ๋อมีแล้วดิ
คอยอยู่กกใหม่พี่คอยลงว่าท่านใด
มันอยากกินอยู่นะ
เห็นนะ
เอา
เย้
เดี๋ยวเจ้าใช้งานอันนะฮะ
ลงไป
เดี๋ยวเจ้าเอาข้าวกอมาติ
เด้อพอเด้อ พอแล้วว่า
หยุดก่อนหยุดก่อน
มันบังมึงฮะ
ผู้ช่วยมีมก็มีอยู่ในเจ้าหัน
มันบังอยู่แบบ
ไป
เดี๋ยวเจ้าเอาเกลือมาซุปใส่เขาไหม
เออมึงจับใหม่กันเอา
เออ
ขึ้นก่อน
ใส่ปีก็อยู่ว่าใหม่ฮะ
เออก็อยู่
ก็อยู่ลงรถ
วับ
เอามา
ใช้กินหนึ่ง
เกือบคอยไล่ไปแล้วบ่จ้าเกิดจ้อย
กินหนึ่งได้บอก
แม่ จมนะวะจ๊ะ
เออกินหนึ่งจมมาจากลงมาโดด
ลงไปรถ
อันนี้ อันนี้อันนี้กิ่งฮะ
โอ้อยู่ปุ่นเอาละอ่ะ
มามา
เอาไปถูกหัวใจเยอะอีกตัวนี้
โอ้เป็นหัวใจเลย
ให้น้องซื้ออะไรน้องซื้อนะตัวนี้
ใช่
ตัวนี้มันสีเพ
เออเดี๋ยวจอยจะว่าโมต่อจะเบิ่งแม่นี่ นี่จนเป็นห้อย
มันมีแม่เดียวเท่านั้นแหละที่ตอน
แม่เดียวที่มันต่อ
โอ้เป็นกลางหัวใจได้เพียง
เอาให้กระจอย
ตอนนี้ปีใหม่อยู่เทิง ต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลงจังไดได้บัดนี้
เป็นกลางหัวใจเลย
จักสิลงจังไดแกจอยบัดนี้
ฮะ อยู่หันเลยสะจุดก็ไผ่เด้อ
ห้างมีอยู่ในผู้
น้ำใหม่เอาละ
อ้อย
ห่างแต่มันไปเห็ดอยู่เถิกเนาะบัดนั้นเนาะ ก็สบายเลยค่ะ
หลังจากที่เฮาเอาห้างมันไปแล้วมันก็แม่นบ่ทันได้หนีสับแม่มันก็ยังมาอยู่ใหม่
ไอ้จอยมันกำลังเห็ดใส่ดุใหม่เนาะ
มันดุใหม่
บอกให้กูผ่าเอามา
มีน้ำอยู่บ่เอ่ยจอยทั้งหลุม
นี่ หัวหน้ามันบ่ได้ไม่กินก่อนมันยัวยัวยัวกินแล้วมันก็สิคายไปใส่พืชมันจะนะ
เดี๋ยวปีใหม่สิลงเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้
ไป
เดี๋ยวนี่
เอาดีๆได้ปี
นี่เด้อเด่น
เอาพวกเขา ซื้อหนีแขนแตก เสือ
เดี๋ยวบ่พี่
เดี๋ยวเลยเด้อ
คือเดี๋ยวไว้จ้ะ
เดี๋ยวไว้เด้อมันอันนี้เบิดอะ
ไม่รู้เดี๋ยวบ่
หวานเหรอ
บานหอยบาน
ใส่ซิมให้ FC เบิ่งหน่อยติน้องนิว
บ๊อบกินนี่
จะกินตัวใดจะกินตัวใดให้ FC เบิ่งหน่อย
บ๊อบ จะมันเหี่ย
ตัวมันเหี่ย
แหละตุ่ม
ตัวมันเหี่ยตรงน้ำตุ่มป้าเถอะ เฮาก็มาหอดเที่ยงแล้วใส่บ๊อบบี้
งามเผิงมันคือสมมันบานมา
มันอยากมีความสมๆหน่อยหนึ่ง
สมสมมันบาน
แซ่บบ่
กินบอก
ซิมหน่อยติ
ไหนเนี่ย
สมมันบาน
มันกำลังใส่ดูกไหมจะเบิ่งนะติ
อ่า
เป็นกาวหัวใจเลย
เดี๋ยวปีใหม่สิลองซิมเบิ่ง
ตัด
มันตอดปากน้องว่า
มันบ่มีแม่มันสิต่อจังไง
ยังแม่มันน่ะเด้
เอายำมะขามยำมะขาม
ไปจังไหนกันซะเจ็บ
ไป รับกัดแล้ว
แล้วบ๊อบนี่มันยังคาอยู่ในปากบ๊อบไล่มัน
ไทย
มาพี่มาพี่เอากล่องมาอยู่ข้างหน้าต้นอาดาแป๊บนึง
บอกเขากัดแล้วตัวนี้แล้วตัวจะกัดนี่
บ่
เดี๋ยว
โอ้เป็นหูแล้วหัวใจแตกเลย
กัดได้บ่
เอาว่ากัดถัง
ไทย
เขากัดนิดหนึ่ง
พ่อพ่อเนี่ย
มาดีเราบอกเขากัด
บ๊อบดึงส่งน้องขึ้นนะ ไป
เอาถอดเกิบลูกถอดเกิบ
ตอนน้องเนี่ยบางอย่างนี่มันมีในห้างมันทันเดี
มันบ่ได้อันไหนออกมันบ่ได้ต่อเพิ่นหยำ
มันบ่ได้ต่อแต่ว่าน้องนี่มันหยำมัน
มันเลย
ไล่มันมีอยู่ในหันเดีสายต้นเป็นกาหัวใจเบิ่งเบิ่งในห้างเพิ่น
ผ่าน โอ้ยมุนมาแล้ว
กัด มุนนะ
ถ้าไหนกินเบิดอะ
ไอ้บ๊อบกัดคนไอ้บ๊อบเป็นคนกัดก่อน
ใช่ว่าเบิ่งนะ กินได้บ่มีอันนี้อยู่บ่
หอมอยู่
ขาว
เลยลูกเลย
กูด้วย
นี่พ่อแม่พี่น้อง
มันตอดมันไม่ได้ตอดตรงนี้มันยำมันก็ได้ไปถือปากเลย
อันนี้อ่ะยำปลากดนะ
มันเป็นห้างที่แบบว่ามันห่างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันถึงแล้วเฮาไปเห็นตอนสายเกินไปมันก็ได้แบบ
ยำ ลงกันลูกลงกัน
บอกได้ดีแม่มันตอดค่ะ
ได้เลย
ไปจ้อยบางนี้มันหยามมันหนาบางอย่างนี่
โอ้ย
มันมีแม่ในห้างเพิงหั่นเด้
โอ้ โอ้ โอ้
มีแม่นางเพิงเพิ่นยำแล้วมันอันนี้บัดนี้
ลูกมาเห็นลูกน้อย
เออลูกน้อยมันบ่เห็นมันปักปากหากเอาไล่ออกบางอย่างนี่เป็นตาอีตนน้อง
มาดูว่า มันดอกไม่เป่า พวกข้าวเดียว พวกข้าวเดียว
เป็นตาอีตนเนาะ แซ่บบ่นิว
เสียวดอก เสียว
แต่กับแบบผิดหวังหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าหั่งมันอันนี้เนาะมันอันนี้
มันหะ
หั่งมันห่างแล้ว
เขาเห็นสระเนาะ
เขาเห็นสะเกินไปเนาะ จนแบบลูกน้อยเห็นบ่แม่มันหลายเนาะครูจอยเนาะเพราะว่ามันเป็นแม่ไปเลย
ไอ้หอมอีก
หอมเนาะ
น่าเพิ่งว่าแม่
มันหัวหนังไม่กินนะมัน
หัวหนามนิดเดียวนึงกินคนละคำบางอย่างนี่
อะไรกันบ้านบ้านนะ
หวานหวานบานๆสมๆหน่อยๆเนาะ
เล็บ
ใส่บะบีตัวมันตอดมือจ้ะ ตอดมือบ๊อบบีไป
จำบ่ได้มันพระอุจจคำนั้น
อันหนึ่งแม่หนึ่ง ใส่หบ๊อบ
บ๊อบบี้เคยเป็นบ๊อบกระลูกเป็นเกาะเป็นเกาะอยู่ไหนคะตอนนี้ ก้อนถูกว่ามีตัวอาชูไปจูหูจูเซโตมันหนุมันกระถูกมันกระหมอดตี
เจ็บบ่
ไม่ใช่
จีบ
พงเลย
บ๊อบบี้เบิ่งให้น้องนิวบ่หาบ๊อบ
ใช่ ใช่ลูก ใช่ มันคือบ่ตอดคางนี้เนาะจังมาเจ็บเนาะ น้ำสิเจอตอดคางนี้เนาะลูกเนาะจังมาเจ็บเนาะลูกเนาะ ใช่หันไปบ้านที่ลูก นั่น อย่าไปบายลูก
พี่จะได้แซ่บบ่
อ่ะ ฮะ
เสียดายแต่แบบมันอันนี้เนาะ
ฮะเป็นดุ
ถ้ามันเป็นดูกอะปิ้งกินก็ได้
เป็นดุโบราณ มันจะหยำดูกินอะไหม
น้องนิวกินให้ น้องนิวกินให้ท่านผู้ชมบ้างแน่น้องนิว
อิ่มนะสงสัย เอาไปอันน่ะเอาไปต้มแล้วก็เฮ็ดนะเฮ็ดอันอะไรนะ มีบ่ได้ฝึกมาเฮ็ด
เห็ดเทียนบ่
อืม
เพิง
อืม
เห็ดเทียนเพิง แล้วก็
จุด
เข้าไปจูดมีมือนี่กับนี่มีแต่แบบห่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องไหลบ่หลายปานใด
จุด
เบิ่งให้เด้อเธอจะเห็นข้างหลังมันมีเป็นสวยข้างหลัง
น้องนิวเอาน่ะ เอาแว่นตาขึ้น
วางดิน บอกดินหันนี้
เอามือออกเอามือออก
เจ้าหายคนไปโทรไปเบิ่งโทรหาแต่เวลาไป
ยิ้มงามๆ
เบิ่งดิน มันใหญ่มันหน่อย
แล้วก็ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไปเอามิมก็แบบ ไล่มิมแบบ ห่างๆมาแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปปีใหม่เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายน้องนิวบ๊ายบาย
ตืด ตืดตืดตืด ตืด อาบา